สนับสนุนโดย Ford Focus Sport Plus ใหม่ เครื่องยนต์ Duratec 2.0 AJ DVD พระเอกตัวจริง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวอัปเดตของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศที่ซาร่านุสราแบตเลอร์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของพระเอกชื่อดังจากแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างหนุ่มแดเนียลที่ตอนนี้ก็ติดชาร์ตเป็นหนุ่มอายุน้อยที่รวยที่สุดแล้วค่ะ
ขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีแห่งวงการฮอลลีวูดไปอีกคนแล้วค่ะสำหรับอดีตพ่อมดน้อยแดเนียล แรดคลิฟจากภาพยนตร์ชื่อดังแฮร์รี่พอตเตอร์ล่าสุดเจ้าตัวก็ติดชาร์ตอันดับ 5 ของรายชื่อนักแสดงที่มีอายุต่ำกว่า 30 ปี ที่รวยที่สุดจากทั่วโลกค่ะ แถมยังเป็นอันดับหนึ่งในประเทศอังกฤษอีกด้วย โดยแหล่งข่าววงในเปิดเผยว่าแดเนียลได้รับเงินไป 28.5 ล้านปอนด์ในปี 2009-2010 และเพิ่มขึ้นเป็น 48 ล้านปอนด์แซงนางเอกฮอตโรเบิร์ตแพตติสันจากทไวไลท์ที่ได้รับไป 32 ล้านปอนด์และสาวเคียร่าไนลี่ที่ได้ไปถึง 30 ล้านปอนด์ค่ะ เตรียมกลับมาเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ให้แฟนชาวไทยได้มันกันอีกแล้วค่ะสำหรับราชินีเพลงแดนซ์ไคลี่ มินอกเจ้าของเพลงฮิต Can't Get You Out My Head กับการเดินทางทัวร์คอนเสิร์ตในแถบทวีปเอเชีย ในคอนเสิร์ตไคลี่ มินอก Aphrodite 2011 Live in Bangkok ค่ะ
In this life, it's tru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 e. All I need is the love I get from you. And I wanna scream it out. If you hear what I'm saying, put your hands up. If you feel love.
เธอกลับมาอีกแล้วนะคะ แล้วเธอเป็นนักแสดงที่กล้าหาญมากๆ ผ่านพ้นอะไรในชีวิตเยอะมาก และตอนนี้ชีก็กลับมาพิสูจน์ให้เรารู้ว่าชีเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณเครื่องสำอาง BSC Cosmetology แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ